มีโจรสองคนเข้ามาจี้คอผมอะ คือเขาต้องการปล้น แล้วทีนี้แม่ของผมเนี่ย ก็ยืนดูในขณะที่มีดจ่อคอ
สลามอะลัยกุมคนนี้คนนี้เป็นตำรวจ You police?
อ๋อ
Really? โอ้
Egypt.
Egypt.
เออمصر
มัส
مصر يعني Egypt.
แปลว่าอะไร
อียิปต์เนี่ยแปลว่า มอส
อ๋อแปลว่า mosque เหรอ
มอสเยยนาโมริยตัวก็บังorang Arab panggil tu mos.
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะฮะผมมาถึงที่ประเทศอาบูดาบีแล้วนะ เป็นการพักเครื่องบินนะฮะประมาณห้าชั่วโมง บอกเลยว่าเหงาแย่นะ ถ้าผมไม่ไม่เจอน้องเขาอะคือเราบังเอิญเจอที่สุวรรณภูมิไง แล้วก็ปรากฏว่าไฟเดียวกันนะ อย่างน้อยการพักเครื่องที่นี่ก็มีน้องเขามาอยู่เป็นเพื่อน ก็เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน คือต้องบอกก่อนว่าผมกับน้องเนี่ยเราบังเอิญกันนะ แล้วก็เราไปกันคนละประเทศ ผมจะต่อไปที่เคโร น้องจะไปต่อที่เลบานอน ซึ่งผมอะพักเครื่องประมาณห้าชั่วโมง น้องเท่าไหร่นะสาม
สองชั่วโมงครับผม
สองชั่วโมงก็คือน้องจะไปก่อนมาเดี๋ยวนะ
ดูอากาศดูพี่
ดูบรรยากาศข้างนอกทุกคนดูไหมนี่คือคนเขารอบินต่อนะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยหมอกคือแบบเช้ามากทุกคน คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าของที่นี่นะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับ การที่ผมอยู่ที่สนามบินเป็นเวลาหลายชั่วโมงเนี่ยเหงาแย่นะฮะผมก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงประเทศอียิปต์หน่อยละกัน คือตอนเนี้ยผมยังไม่เคยไปนะ ผมกำลังจะไปนะครับ ซึ่งผมก็ไปทำข้อมูลมา ผมก็มีคนเล่าเรื่อง คนที่เคยไปเขาก็มาเล่าให้ผมฟังแบบให้ระวังนู่นนี่นั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะมารวบรวมทั้งหมดข้อมูลที่ผมมีแล้วก็พูดนะครับ เป็นการแบบพูดถึงอียิปต์จากคนที่ไม่เคยไปอ่ะ เออ แล้วพอจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเออสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะ ส่วนผมจะได้ยินอะไรมาบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนครับ รู้ป่ะว่ามาต่างประเทศมันเชื่อม Wi-Fi ได้
เออผมผมไม่รู้จริงๆว่า
อ่า
เชื่อมได้
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู อันนี้คือระหว่างที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะมี Wi-Fi เพื่อติดต่อคนที่บ้านใช่ไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำได้ คือเราแวะแป๊บเดียวไง ถ้าเราซื้อซิมอ่ะขาดทุนนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ เราก็เลยต้องใช้ Wi-Fi ของสนามบินนะครับ ซึ่ง Wi-Fi ของสนามบินเนี่ย จากประสบการณ์ผมไปตุรกีซาอุอะไรญี่ปุ่นอะไรมาเนี่ย มามันใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะจำกัด อย่างเช่น ตุรกีอ่ะมันจะให้แค่ชั่วโมงเดียวต่อหนึ่งเครื่อง วันนั้นผมพาไปสองเครื่องผมก็เลยแบบได้เล่นสองชั่วโมงก็ผลัดกันอ่ะ อ่า เป็นการล็อกอินแบบจำกัดเวลานะ เนี่ยมันจะเด้งมาเป็นเว็บไซต์ของประเทศเขาเขาอ่ะ อ่านี่มันจะเด้งเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เราก็กดแบบยืนยันอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆ เชื่อมต่อแล้วอ่ะ
โอ้ไวจัด
เดี๋ยวผมขอใช้เวลาอัปเดต story แบบบอกคนที่บ้านก่อน ยังไงเดี๋ยวผมมานั่งพูดคุยเรื่องที่ผมบอกเมื่อกี้นะ เออ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงประเทศ Egypt ในฐานะที่คนหนึ่งยังไม่เคยไปกำลังจะไปนะครับจากที่ผมไปรวบรวมข้อมูลมานะครับพูดถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีในตอนจบคลิปว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะพูดให้ประเทศเขาดูแย่นะครับแล้วก็คน Egypt เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคนดีๆก็มีแต่แค่โดยรวมอ่ะโดยเฉพาะไคโรคนแบบนี้จะเยอะแล้วเราต้องระวังเป็นพิเศษนะ คนดีก็มีนะครับย้ำไปก่อนไม่ใช่ว่าไม่ดีแย่ ทั่วประเทศทั้งประเทศนะครับแค่บางคนนั้นแต่เปอร์เซ็นต์มันเยอะนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยที่ผมไปถามมาเนี่ยก็คือคนที่เคยเรียน Egypt คนที่เคยไป Egypt เขาก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับผมก็รวบรวมมาก็ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Egypt อันตรายครับเราต้องระวัง โดยเฉพาะทรัพย์สินอย่าพาของไปเยอะสิ่งแรกเลยก็คือเวลาเราจ่ายตังค์เนี่ยนะ เราพยายามใช้แบงค์ย่อยอะแบงค์แบบห้าแบงค์สิบเหรียญประมาณนี้คือ คือถ้าเราจ่ายแบบแบงค์ร้อยอะไรเงี้ยโอกาสที่เขาจะไม่คืนอะเยอะเขาอาจจะคืนไม่เต็มจำนวนอะอย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อของห้าปอนด์ใช่ไหมแล้วเราจ่ายแบงค์ร้อยอะเขาอาจจะทอนเก้าสิบอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะยัดเยียดแบบว่าให้เราซื้อนู่นแนะนำนู่นมันถ้าแนะนำเฉยๆมันก็ได้แต่จะเป็นการยัดเยียดมากกว่าเอ้ยซื้อนู่นนี่นั่นหยิบไปใส่ในถุงเลยทั้งที่เราไม่อยากได้เงี้ย เออเราก็เลยต้องเตรียมแบงค์ย่อยนะฮะสำหรับจ่ายตังค์นะครับก็ผมก็ต้องไปหาแลกนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนนะบางคนแต่ก็มีให้เห็นนะครับ แต่คนดีๆก็มีเยอะๆเหมือนกันก็เห็นอยู่ในคลิปของช่องนู่นนี่นั่นบางทีผมไปผมก็อาจจะเจอคนดีๆก็เยอะเหมือนกันนะแต่อันนี้คือผมพูดจากที่ผมเคยได้ยินมานะเรื่องดีๆก็มีแต่ว่าเรามาฟังเรื่องเรื่องดังๆก่อนแล้วกันนะครับก็ต่อมาก็คือเรื่องของการขโมยโจรอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยเราไม่รู้จักนะฮะแล้วเขามาทำดีอะไรเนี่ยเราอย่าเพิ่งตายใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆบางที ปุ๊บเผลออีกทีปุ๊บของหายอะไรเงี้ยเอออย่าไปไว้ใจง่ายๆซึ่งผมไปเนี่ยผมมีเพื่อนโตมาด้วยกันนะครับผมก็เลยไว้ใจได้คนนี้แล้วก็เราก็จะเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วผมเคยได้ยินนะว่า Egypt เนี่ย เขาเก่งมากเรื่องของการขโมยเจาะกระเป๋าอะทุกคนผมเคยได้ยินมาตอนที่ผมไปซาอุนะเอ่อมีรุ่นพี่ผมมีโอกาสนั่งโต๊ะกับรุ่นพี่หลายๆคนคนนึงมาจาก Egypt บางคนมาจากซาอุก็นั่งคุยหลายๆคนก็เขาก็พูดไปผมก็นั่งฟังนะ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดนี่มันจริงหรือเปล่านะแต่ก็เออฟังได้นะครับก็คือเขาบอกว่า Egypt เนี่ย มีโรงเรียนสอนเป็นโจร คือสอนตั้งแต่เด็กเลยแบบเออ ถ้าจะเป็นโจรนะมึงต้องทำแบบนี้มันมีเทคนิคของมันแล้วแบบ คนที่เรียนก็แบบเซียนเลยอะคือชำนาญอะคือเขาจะ ทำเป็นกระบวนการมี มีแบบทีมงานแล้วก็ คือมันจะมีถึงขั้นที่แบบว่า ถ้าเขาเซียนนะแบบเขาเรียนแบบเรียนแบบจบจริงๆอะนะเขาจะแบบสามารถที่จะ ขโมยตังค์ในกระเป๋าเราแบบง่ายๆเลยอะแบบว่าเดินมาประชิดปุ๊บเจาะกระเป๋าปุ๊บเอาเงินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมือเบาอะไรเงี้ยแล้วที่ผมได้ยินก็คือเขาบอกว่า เขาอะแค่แค่ดูนะถ้าคนที่เซียนจริงๆนะแค่ดูเองว่า กระเป๋าเราอยู่อย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าตำแหน่งไหนคือตำแหน่งของเงินตำแหน่งไหนคือตำแหน่งของมือถือแล้วถ้าเขาจะเจาะให้ให้ดีที่สุดก็ต้องเจาะตรงไหนอะไรเงี้ยมันถึงขั้นนั้นเลยอะทุกคนที่ผมได้ยินมานะใช่แต่ย้ำก่อนนะว่าจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้นะครับแต่ผมได้ยินมาก็ ฟังไว้แล้วก็ระมัดระวังนะครับเอ่อเรื่องของนิสัยด้วยนิสัยคนอียิปต์เนี่ย จะแตกต่างกับอาหรับอื่นๆนิดนึงนะครับตอนผมไปซาอุเนี่ยมีผมเห็นอาหรับแบบขึ้นเสียงเหมือนกันนะแต่เขาจะแค่ขึ้นเสียงอะแบบโต้เถียงไปมาเสียงดังนะเสียงดังโอ้นู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาจะขึ้นแค่เสียงแต่ที่อียิปต์เนี่ยเขาบอกว่า อียิปต์จะเข้าถึงเนื้อถึงตัวอาจจะมีการเข้ามาเตะเข้ามาต่อยเลยคือคนอาหรับเนี่ยเขาจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนบ้านเราอะ คือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจะเป็นคนที่แบบอ่อนน้อมถ่อมตน อะไรแบบ เออมีมารยาทอะเอาง่ายๆแต่ถ้าเป็นที่นู่นเขาจะไม่โฟกัสเรื่องนี้เลยนะเขาจะ เขาจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเนี้ยก็ต้องระวังนะครับอย่าไปใจอ่อนอย่าไปใจดีอย่าไว้ใจคนง่ายนี่คือสิ่งที่ผมต้องระวังนะครับแล้วก็เรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะแม้กระทั่งเพื่อนผมอะที่รอรับผมอยู่อะเขายังบอกเลยว่าแบร์ เรื่องเงินทรัพย์สินแบร์ต้องระวังนะ รู้กันแค่ผมกับแบร์อย่าไปแบบ ให้คนอื่นรู้มากนะว่าแบบเอ้ย เราพาเงินมาเยอะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยแม้กระทั่งเพื่อนๆของเขาอะอย่าไปเราแค่พูดกันสองคนแล้วก็แม่เขาด้วยแม่เขาก็บอกว่าเออให้ให้เตือนเรื่องนี้เพราะว่าคือผมกับเขาอะ ไว้ใจได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราโตมาด้วยกันแล้วก็แม่เขาก็เคยอยู่ที่ไทยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ผมผมไว้ใจครอบครัวนี้แล้วก็ผมคิดว่าเราเที่ยวด้วยกันเรา สนุกแน่นอนนะครับแต่เขาก็กำชับว่า เรื่องเงินเรื่องของพยายามอย่าพูดต่อหน้าเพื่อนๆเขาเยอะคือเขาอะไว้ใจได้แต่เพื่อนๆเขาอะไม่รู้นะครับใช่นี่ก็ต้องระวังคือเอาง่ายๆอะคนอียิปต์เองอะเพื่อนผมที่รอรับเขายังพูดขนาดนี้เลยแสดงว่า เขาต้องรู้ไงว่าเอออียิปต์มันมันขึ้นชื่อเรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่ว่าผมพูดเพื่อจะใส่ร้ายนะแต่มันมีจริงๆทุกคนนะ อาจจะไม่ได้ทั้งประเทศแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะนะทุกคนใช่ ผมก็ต้องระวังนะครับอย่างเช่นเวลานอนเนี่ยผมก็บอกเขาเลยว่าเฮ้ยซบเวลานอนเนี่ยให้มีแค่ผม กับคุณแล้วก็ ญาติคุณคนหนึ่งสามคนพอคือถ้าจะมีเพื่อนคนที่สี่มาคนที่ห้ามาเนี่ยไม่ได้นะจะมานอนด้วยกันบางทีเราหลับตื่นขึ้นมากล้องหายอะไรเงี้ยนะผมก็บอกเออเขาบอกว่าเออใช่มันต้องอย่างนั้นแหละคือทริปของเราเนี่ยจะมีสามคนที่แบบเราจะอยู่ด้วยกันตลอดทริปนะก็คือผมนะครับแล้วก็ยูซุฟซึ่งเป็นเพื่อนที่ผมโตมาด้วยกันนะครับแล้วก็ญาติของเขาญาติเขาชื่ออะไรผมยังไม่รู้จักนะแต่ว่าคนนี้เขาบอกว่าไว้ใจได้เพราะว่าเขาเป็นลูกของ น้องสาวแม่หรือพี่สาวแม่ประมาณเนี้ยก็คือเป็นญาติเขาอะไว้ใจได้อยู่แล้วเพราะว่าแม่เขาก็บอกเองเหมือนกันว่าเออถ้าจะไปไหนอะไปสองคนกับยูซุฟเนี่ยก็ยังถือว่าอันตรายเพราะว่าซบคุยอียิปต์ก็จริงแต่ว่าเขาอยู่ไทยมากกว่าไงเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คล่องขนาดนั้นก็แนะนำว่าให้มีญาติคนนี้อีกคนหนึ่งนะก็เป็นทริปนี้จะเป็นสามคนนะครับสบายใจได้สามคนนี้คือไว้ใจได้นะเขาบอกแต่ถ้ามากกว่านั้นก็คือต้องระวังละเพื่อนๆเขาเองก็ต้องระวังเขาบอกขนาดนี้เลยแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินนะที่ประเทศอียิปต์ก็คือเขาบอกว่าอย่าทำตัวเด่นอย่าเด่นไม่งั้นจะเป็นที่จับตามองอะไรเงี้ยอย่าใส่แบรนด์เนมอะไรเงี้ยผมก็มานั่งนึกเอออย่างเช่นนาฬิกาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมต้องถอดแล้วหรือไม่ก็ไปดูเชิงก่อนสักสองสามวันแล้วก็ถ้าจะใส่ใหม่ก็ค่อยว่ากัน คือนาฬิกามันก็ไม่ได้แพงนะทุกคนแต่มันเป็นเงินอย่างเงี้ยมันมันดูแบบเออ
Airways flight number E Y
กระเป๋าตังค์ผมอะผมก็ใช้หลุยส์วิตตองอยู่นะแต่ว่าผมไม่เอา
one zero one to New York
มาผมกลัวใช่ผมก็
and E Y
ใช้กระเป๋าแบบ
one three one to Washington
นี่เลยนะ ครับ เออแล้วก็ รองเท้าเนี่ย
are required to complete U S immigration and security checks prior to departure.
ผมก็ใช้ คู่นี้ ผมพามาคู่หนึ่งนะ คือจริงๆถ้าจะไม่ให้ใส่เลยมันก็ไ
Please proceed as soon as possible towards gate sixty-one in Terminal three for your final documentation checks.
ด้แหละแต่ว่า ผมก็ อยากถ่ายรูปสวยๆผมก็ เลยเออพามา แต่ว่าผมพยายามไม่พา อะไรที่มันมีค่ามามากนะฮะแล้วก็เออเสื้อเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยนี่คือเสื้อของช่องผมนะฮะปกติจะมีโลโก้ของนี้จะมีเป็นโลโก้
Thank you.
YouTube Facebook ไอ จี TikTok ใช่ไหมด้านหลังอีกแต่รอบนี้นะฮะทริปอียิปต์เนี่ยผมเอาออกนะเพราะว่าผมแอบกังวลคือถ้าผมมีโลโก้ YouTube TikTok เนี่ยบางทีเขาอาจจะเห็นแล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยคนนี้ยูทูบเบอร์คนนี้เป็นคนดังคนนี้เป็นเซเลบอาจจะเป็นที่จับตามองเขาอาจจะคิดว่าเรารวยมีตังค์เยอะอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาโลโก้ทุกอย่างออกนะฮะให้เหลือแค่โลโก้ช่องอย่างน้อยคือถ้าเขาเดินสวนทางมันก็เป็นโลโก้ทั่วๆไปใช่ไหมล่ะที่จริงมีอีกหลายเรื่องมากทุกคนแต่ว่าผมนึกไม่ออกอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมนึกอะไรได้เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องเล่าต่อนะตอนนี้ ผมจะใช้ Wi-Fi ก่อนแล้วกันขอคุยกับคนที่บ้านก่อนนะ ก็ใช้เวลาคุยกับน้องเขาด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงเพราะผมยังมีเวลาอีกเยอะเลยโอเค คุยไปคุยมาเนี่ยผมนึกถึงได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ห้ามไปในที่มืดๆห้ามเล่นโทรศัพท์ที่มืดๆในซอยแบบเงียบๆเนี่ยห้ามเลยเพราะจะเป็นที่จับตามองต้องระวังนะครับอย่าไปทางมืดๆอ่ะทางที่แบบเปลี่ยวๆอ่ะเพราะเขาอาจจะไปปุ๊บซอยเงียบๆแล้วก็มีทีมงานมาแบบปล้นมา ขโมยจบเลยฮะทุกคนเออ
อันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมอายุประมาณห้าขวบได้ครับแล้วอยู่ที่อิหร่าน
อิหร่าน
ครับคือผมเกิดที่นั่นแล้วก็
อืม
มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ว่า อย่างที่บังว่าเลยคือต้องระวังในที่แคบมืดแล้วก็ซอยเปลี่ยวๆมีโจรสองคน ร่างกำยำมากบัง
อืม
แล้วทีนี้ก็เข้ามา จี้คอผมอะ
อืมนี่ขนาดเด็กนะเด็กห้าขวบนะ
จี้คอผม ใช่ครับคือต้องระวังด้วยครับคือเขาต้องการปล้นแล้วทีนี้แม่ของผมเนี่ย
แล้วก็
ก็ยืนดูในขณะที่มีดจ่อคอหอยผม
อืม
ปึ๊บทีนี้ก็ คือต้องทำใจยอมเสียสละสิ่งของนอกกายของเรา
อืมมันก็เป็นตัวประกันนะ
ใช่
ให้แม่ถอด ทองให้เงินให้อะไรโอเคถึงจะไป
ถูกต้องครับ คือต้องระวังมากเลยในที่เปลี่ยว ๆ มืด ๆ และที่สำคัญคืออย่าไปคนเดียว สองคนก็ยังอันตราย คิดดู
เออเดี๋ยวผมไปคนเดียว
<chuckles>
Egypt แต่ไม่เป็นไรผมมีเพื่อนอยู่คือเพื่อนคนนี้ไว้ใจได้เลยผมไปเพราะว่าเราโตมาด้วยกันนะครับ บ้านเราเองถามว่ามีไหมมันก็มีมันมันมีทุกประเทศอยู่แล้วมันมีทุกที่อยู่แล้วแหละ ผมไปตุรกีไหมผมก็ก็โดน คือมันมีทุกที่แต่แค่ว่ามันเยอะหรือมันน้อยอะทุกคนเราต้องไปเองอย่าไปฟังปิดหูปิดตาใช้หัวใจสัมผัสนี่
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เหมือนเหมือนเหมือนสามจังหวัดอะ บ้านเราอะ
ใช่ ๆ
คนกรุงเทพไม่กล้ามานะเขาคิดว่ามีระเบิดมีนู่นมีนั่นอะบางที Egypt ก็อาจจะเป็นเหมือนสามจังหวัดที่แบบเรื่องเล่านู่นนี่นั่นแต่พอไปจริงอาจจะไม่มีอะไรก็ก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเอาเป็นว่าสบายใจได้มาเที่ยวใต้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่ อย่างที่บังบอก คือใช้ใจสัมผัส
เออไปเองเนี่ยเราจะรู้แล้วผมได้ยินอย่างหนึ่งก็คือที่
ใช้ใจสัมผัส เอ
Egypt เนี่ยห้ามไปมองหน้าลูกสาวเขานะ มองตานี่ไม่ได้เลยถ้าเราเดินสวนทางกับสาวสวยแล้วเรามองเขามาเป็นครอบครัวนะโดนด่า เจ้าตัวก็ด่าพ่อก็ด่าผมก็ต้องระวังผมก็พยายามไม่มองสาวหันไปมองผู้ชายแทนแฮ
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะซึ่งน้องเขาก็ต้องไปแล้วนะเพราะเขาไปก่อนนะก็เราคุยกันก็ถูกคอมากแล้วผมอยากจะเป็นกำลังใจให้น้องเขามากน้องเขาจะไปเรียนต่อที่เลบานอนสี่ปีนะแบบไม่กลับเลยนะทุกคนนะตอนนี้คือพูดอาหรับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อังกฤษได้นิดหน่อยนะประเดี๋ยวไปเนี่ยไม่มีคนไทยนะคือไปเจออาหรับผมฟังแล้วผมยังตื่นเต้นแทนน้องเขาเลยอ่ะ
ครับ
คือต้องงูปลาปลาไปก่อนแต่พี่เชื่อเลยน้องไปอยู่นั่นน่ะ ผ่านไปไม่ไม่กี่เดือนหรอกเดี๋ยวพูดอาหรับได้แล้วมันจะเรียนรู้ไวเป็นกำลังใจให้
อินชาอัลลอฮ์ ครับผม
สี่ปีกลับมา ทักมาหาแบร์เดี๋ยวแบร์เลี้ยงข้าวแล้วก็วันนั้นพูดอาหรับนะ
ได้ <chuckles>
<laughs> โอเคยินดีที่ได้ยินดีที่ได้เจอนะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวแยกกัน
ครับผม
ไป ไปเดี๋ยวบังไปก่อน ไปเจอกัน อย่าร้องนะ โชคดีเจอกันอีกสี่ปีนะทักมา เป็นเพื่อนในเฟซแล้ว น้องเขาซึมไปเลยอ่ะโอ้โห เอ็นดูมากถ้าเป็นผมก็คง ร้องไห้นะแต่เขาก็คงทำใจแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำใจหรอกก็แบบเตรียมตัวมาแล้วแหละว่าไปคนเดียวนะ ว่าเดินมาใกล้ถึงเกตของผมแล้ว ของผมสี่สิบสี่เนี่ยข้างหน้านั้นน่ะเห็นไหม sorry นี่ ของผมสี่สิบสี่ ครั้งแรกอะที่ผมไปต่างประเทศคนเดียวอะ โอเค เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้นะฮะผมขึ้นมาบนเครื่องนะเพื่อจะบินต่อไปที่ Egypt นะฮะอีกสามชั่วโมงเนี่ยผมจะถึงที่ Egypt นะฮะก็ผมเห็นเนี่ยเห็นไหมสวยมากเลยอะสนามบินเขา
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล
ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะลงแล้วนะทุกคน น่าจะเป็นไคโรแล้วแหละนะ บ้านเมืองเขาผมดูเนี่ย จากหน้าต่างเนี่ยบอกเลยว่าดูสวยมากนะ เป็นระเบียบอะทุกคน เหมือนตึกจะมีความเหมือนเหมือนกันซะส่วนใหญ่แล้วแล้วแบบมันดูเป็นระเบียบนะทุกคนนะให้ดู เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือตึกมันเหมือนเหมือนกันด้วยทุกคนดู เห็นปะเนี่ย ความสูงอะไรเงี้ย แล้วแบบ เออดูเป็นระเบียบดีนะ โอเค น่าจะถึงพื้นแล้วนะ แต่ว่าคนขับนิ่งมาก คือไม่ได้รู้สึกแบบอย่างนี้เลยอะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย เออ คนขับนิ่งมาก โอ้ โอเคครับทุกคน ผมออกมาจากเครื่องนะกำลังจะเดินไปเอากระเป๋า บอกเลยว่าสองสาวข้างหลังผมเนี่ยอยู่ข้างๆผมนะเขาใจดีกับผมมากเลย ตั้งแต่บนเครื่องแล้วแบบเมื่อกี้ผมเกือบจะโดนแซงคิวอะไรนิดหน่อยใช่ไหม แกยืนขวางให้ แกแบบอ่ะคนไป เหมือนกับว่าเขารู้ว่าถ้าผม ถ้าเขาไม่ขวางให้ผมต้องรอนานเลย เพราะว่า คนอื่นเขามัวแต่จะแซงคิวไงเขาช่วยโคตรดีเลย ผมไม่กล้าถามว่าเขาอยู่ อยู่ที่ไหนอะไรยังไง ผมต้องขึ้นลิฟต์เหรอ อ๋อ อ๋อข้างหน้านั่นเป็น ต้องมาฝั่งนี้พอดีว่าฝั่งนั้นเขาเป็นอันนั้นน่ะ รถเข็นไงเออผู้สูงอายุเขาเลยต้องนั่งนั่งลิฟต์ Sorry, where you from?
Syria.
Syria. Oh, nice to meet you.
You are making video?
Huh?
Video?
Yeah, yeah.
Ah, okay. You have a channel?
<laughs> From from Thailand. Yeah, I'm YouTuber.
Ah, ah, YouTuber. Interesting.
Yeah. <laughs>
I think I should take your uh, maybe your name because I think you are in the
Uh, uh,
video,
my my name, my channel name.
the YouTube channel.
Ah, I have, I have, <laughs> but I don't have internet.
It's fine. It's fine. <laughs>
<laughs> เขาพูดอะไรไม่รู้ เหมือนเขาจะถามชื่อช่องผมอะไรผมไม่รู้ ผมตื่นเต้นนะทุกคน มันครั้งแรกไง ผมก็คุยอังกฤษได้ฟังรู้เรื่องนั่นแหละ แต่แบบ มันตื่นเต้นจนแบบ รกลนอะทุกคน คือเมื่อกี้จะเห็นว่าผมคุยกับสาวเขาอะผมลองทักทายเขาอะเพื่อที่จะหาเรื่องคุยนะ คือผมก็ฟังรู้เรื่องแหละ แต่ผมก็แอบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลนปะแบบว่าทำตัวไม่ถูกอะแม้กระทั่งถือกล้องผมยังถือแบบเบี้ยวเลยอะทุกคน ใช่ มันมันตื่นเต้นอะพออยู่ในสถานการณ์จริงๆทุกคนนะสลามอะลัยกุม Nice to meet you.
يلا.
يلا.
ليه؟ بوبو.
What's your name?
محمد.
Muhammad.
محمد. محمد.
Muhammad. How about you?
محمود.
Mahmoud. Oh, nice to meet you. Nice to meet you.
يلا.
Excited to come here.
انت speak English؟
Can speak English.
أيوه يلا.
โอ้ยนี่ยูซุฟเพื่อนผมทุกคน
يوسف شيل الشنطة دي، شيل الشنطة مني.
โอ้ ฝากหน่อยแล้วกัน
لسه خليك تصور كتير.
โคตรเมื่อยเลย คือขั้นตอนการออกจากสนามบินอ่ะมันโคตรนานอ่ะแล้วแบบผมแบกจนเมื่อยเลยอ่ะ
Egypt.
อียิปต์
آه مصر.
มัส
مصر.
يعني Egypt.
แปลว่าอะไร
Egypt เนี่ยแปลว่าمصر.
อ๋อแปลว่า mosque เหรอ
مصر Ya nama dia tu orang panggil orang Arab panggil tu مصر.
mosque อ๋ออียิปต์อ๋อโอ
Egypt.
เคโอเค
Tapi bahasa Arab lah.
โอเคโอเค I get I get mosque mosque
قول له هو بيصور إيه يا يوسف؟ هو بيصور دلوقتي
يوتيوب. بيصور عشان وصل.
وعشان وصل.
أيوه.
อ่า
Dia tanya kata
قول له كان
ถ่ายถ่าย อะไร
قول له الرحلة كانت متعبة.
I vlog vlog YouTuber I,
Vlog.
I'm YouTuber
Vlog vlog عادي آه
vlog YouTuber can can I take video with you?
يعني
Ini bukan mama ya ni, bukan kak ya ni.
بقول بقول يعني هو بيقول لي يمكن انت تدخل في الكاميرا برضه.
آه عادي.
You handsome. I think uh Tiger following you Instagram.
قول له أنا عايز اتشهر. قول له تايلاند، قول له تايلاند لازم تشوف بليا.
อ่าก็ไปอ่ะ
يا طيب nak dang juga di Thailand.
قول له
อ่า It's okay, it's okay.
it's okay.
อ่าบอกว่าจะแปะ ไอ จี ให้
قول له خلينا نتصور سوا.
هو هو هيحط الانستجرام بتاعك.
خلاص.
โอเค โอเคอ่า เดี๋ยวเราจะลุยทริปด้วยกันนะ
ده
قول له قول له تعالى خليك تشوف مصر من فوق.
ยืนงงในดงอียิปต์ทุกคน
دلوقتي
لما ناكل.
لا لا لا، ونوتنا ونوتنا.
ها لما ناكل. قول له هنروح ناكل بعدين اخليك تشوف مصر من فوق.
ยืนงงฮะทุกคน คนนี้คนนี้เป็นตำรวจ
ตำรวจ
You police?
آه
Really? Oh, and you?
لا أنا أخوك.
ก็บอก
صاحبي
แปล
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเนาะเพื่อนตำรวจโอ้ย
أنا أنا قلت له انت صاحب الظابط.
أيوه
أيوه
حبيبه.
طب ما أنا ما انت قريب يا ابني، انت ابن عمتي يا غبي.
أيوه ما أنا عارف.
ผมงง ถ้าไม่มียูซุปผมไม่ไม่รอดเหมือนกันก็ได้ให้
في إيه؟ ها؟
ทำไมอ่ะ ดูเบะเลยดูเบะเลยดูเบะเลย What is that? เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน เหมือนบันไดเลื่อนพังด้วยมีมีมีปัญหาอะไรไม่รู้เหมือนบันไดเลื่อนมีปัญหาทุกคน โอเค stop หยุดแล้วมันหยุดแล้ว มันมีปัญหาทุกคนโอ้ล้มหมดก็ไม่ได้มีอะไรมันมากแค่แค่ของล้มหมดทุกคนล้มระเนระนาดเลย
وإيه اللي حصل يا ماما؟
It's okay, it's okay.
It's okay, it's okay. ตกใจ
กระเป๋ากระเป๋าตก
เออกระเป๋าตกตกใจนึกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็วิ่งหนีไปก่อนอ่ะอันนี้ไปช่วย เราวิ่งหนีก่อน
قول له يجي هنا ما يقدرش.
มาทางนี้ดีกว่า
มานี่ดีกว่าเขาบอก
الواد اللي سابه ده يجري.
สวัสดีครับ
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 ما أنا بقول لكم كل يوم.
สวัสดีครับ
Say hello.
أنا عايز اشحن، عايز اشحن كارت
Say hello.
Say hello.
الفيزا.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
عايز اشحن كارت الفيزا.
Are you married?
No.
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 When?
Uh,
Next next month.
next next time.
Oh, next time.
Next time.
Oh.
خل- خليه.
เอออย่าบอกว่าให้หาคนไทยคนหนึ่ง
ได้ได้
قول له معاك عمله إيه؟
อ่า you do you have Instagram?
قول له معاه عمله إيه؟
Yes, I will.
واساله بس.
In เนี่ยแปะแปะในคลิปอะแล้วก็เดี๋ยวสาวๆไทยไปฟอบอกครับ
هو بيقول لي هيحط الانستجرام بتاعك وخلي البنات تيجي تعمل لك follow.
Okay, I
อินชาอัลลอฮ์
I am waiting all.
โอ้ยนี่คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยอ่าอัฮมัด
محمد.
มุฮัมมัด
هو محمود.
มะฮมุดมุฮัมมัดมะฮมุด
اه
I'm Fizart
Is that?
Fizart you know Fizart
بالذات ذات.
Zat
Is that?
ไอ้โคตรเท่ด้วยนี่ยูซุฟนะเพื่อนผม
خليك تتكلم Egypt مصر.
อียิปต์มั้ย
اساله ترجمه يا يوسف.
อย่าอย่าบอกว่าอย่า จะ
أنا خليه يكلم مصري.
อย่าจะสอนให้ไปพูดอาหรับ
โอ้ can I can อ่า ก็ลามุน
لو عايز
اي
ก็เราบุญ
อารานาบุน
أنا
أنا <laughs>
قلم وارنب.
อ่า อ่า
السلام عليكم.
yes
وعليكم السلام.
อ่ามามาจนูน
مجنون.
ใช่ไหม
مطرشم مطرشم
คืออะไรวะแปลว่าอะไร
مطرشم.
มิตัสซัม
أيوه يعني مجنون.
ال ال لا ال ال
قول له مطرشم يعني مجنون.
مطرشم แปลว่า مجنون ซุปเปอร์
อ๋อ
Egyptian in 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 Egyptian style.
انت مطرشم.
อื
مترشم.
มอ่าบอกบอกเขาว่าจะเรียนรู้ภาษาอียิปต์เพื่อจะได้ภรรยาที่นี่
هو بيقول عايز يعلم عربي
آه
عشان عايز ادي เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแล้วก็จะไปหา
โอเค
สาวอี
اما نروح شرم أجيب لك اللي انت عايزه.
โอเคดิวดิว
ديو ديو.
<laughs>
نورت مصر حبيب أخوك.
เพื่อนใหม่ครับทุกคน โอเค เดี๋ยว คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะยาวมากๆแล้วเพราะว่าผมเริ่มถ่ายตั้งแต่ผมอยู่ที่อาบูดาบี เออเอาเป็นว่าผมจบ อี พี สองแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้เราก็เจอเพื่อนใหม่แล้วก็สบายใจได้แล้วฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับเขาเพิ่มเติมแล้วก็ อี พี หน้า อี พี สามเนี่ยผมจะไปทำอะไรต่อก็รอติดตามแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ประมาณนี้บ๊ายบายครับทุกคน
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน
คือคนที่นี่เขาปิ๊บปิ๊บปิ๊บเป็นปกตินะนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่
โอ้โห
تعالى يا خالد كده، تعالى
เออเออ عادي هنا اهو.
تعالى يا اسطى.
อะไรวะเนี่ยเขาพาเราไปไหนไม่รู้ทุกคน แล้วนี่ไม่ปิดหน้าต่าง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววีอันนี้มาเยอะไม่มีพัดลมไง
โอ้โอเค โอเค
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร
<laughs> ซุปบอกเบสไม่ต้องกลัวแต่เบสโคตรคิดมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร